นะครับมาถึงเรื่องของร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน สามจุดสอง ล้านล้านบาทก็ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วนะครับเตรียมเข้าสู่การพิจารณาของสภาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้หน่วยงานใดได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดหรือน้อยที่สุดเท่าไหร่อย่างไรบ้างติดตามจากรายงานของคุณกมลเนตรนวลจันทร์ฮะ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกรอบวงเงิน สามจุดสอง ล้านล้านบาท สูงกว่าปีที่แล้ว สองแสนล้านบาท เป็นงบขาดดุลต่อเนื่อง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว เหตุผลของการขาดดุลงบประมาณ เพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการเร่งด่วน ขับเคลื่อนกลไกเศรษฐกิจในประเทศ ช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า เมื่อเปิดเข้าไปในรายละเอียดพบว่างบกลางเป็นงบที่นายกรัฐมนตรีอนุมัติได้โดยตรง ได้รับการจัดสรรมากที่สุดถึง ห้าจุดหนึ่ง แสนล้านบาท โดยเป็นการเพิ่มในส่วนเงินเบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญข้าราชการกว่า สี่จุดหนึ่งเก้า หมื่นล้านบาท เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเพิ่ม ห้าร้อย ล้านบาท ส่วนเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ปรับลดลง สามพัน ล้านบาท รองลงมาคือกระทรวงศึกษาธิการได้งบประมาณ สามจุดหก แสนล้านบาท กระทรวงมหาดไทย สามจุดห้า แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สองจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นการเพิ่มเงินให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นถึง สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ตามแผนกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น กระทรวงการคลัง สองจุดสี่ แสนล้านบาท และกระทรวงกลาโหมได้ สองจุดสาม แสนล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หกพันสองร้อย ล้านบาท โดยกองทัพบกได้รับการจัดสรรงบถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท เพื่อใช้ในแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศ และความพร้อมเผชิญภัยคุกคามทุกมิติถึง สามจุดสอง หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง ห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท ส่วนกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยที่สุด คือกระทรวงพลังงาน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท กระทรวงอุตสาหกรรม ห้าพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หกพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท นายกรัฐมนตรีระบุ วงเงินที่กำหนดไว้เป็นเพียงกรอบเบื้องต้น สามารถปรับลดหรือเพิ่มเติมได้ในขั้นตอนของสภา
ในเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนไปมองว่าไอ้ยอดงบประมาณที่เอามาแถลงมาชี้แจงกันวันนี้ตามสื่อตามโซเชียลอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นขั้นต้นที่จะทำงบประมาณขึ้นไปในปีหกสามของรัฐบาลเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่อะไรล่ะพิจารณาตั้งสองวาระใช่ไหมวาระที่หนึ่งวาระที่สองอีกนะมันจะได้มากได้น้อยลดขึ้นเพิ่มลง อะไรต่างๆนี้เป็นการพิจารณาของกมธ.ทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ขอเรียนชี้แจงให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ
ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านมองว่าร่างพรบงบประมาณปี หกสาม ให้ความสำคัญกับงานด้านความมั่นคงมากเกินไป ดังนั้นฝ่ายค้านจะไม่ยกมือสนับสนุนให้ร่างพรบงบฉบับนี้
ทำไมเราถึง ไม่สามารถที่จะ ผันแปลงงบประมาณในเรื่องเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยให้มาสู่ในระบบแห่งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการ การหากินลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมไม่ไม่ไม่มาเสริมสร้างแทนที่เราไปซื้อยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆมากมายความจริงเรื่องการซื้อยุทโธปกรณ์เนี่ยผมในส่วนตัวนะ ผมเรียนว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยขัดข้องเท่าไหร่แต่ว่าให้มันดีเท่านั้นเนี่ย
ต้องจับตาร่างพรบงบประมาณปี หกสาม ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ในภาวะที่รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ หากเสียงไม่พออาจส่งผลต่อการบริหารงานของรัฐบาล กมลเนตร นวลจันทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน